สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งหมูครับ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พักเที่ยงครับ พักเที่ยง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมู
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่ครับหมู ตัวแม่ครับ ตัวแม่ พุ้น ย่างไปแล้ว ย่างไปแล้ว หมูตัวแม่ เป็นตาแซ่บอีหลีนี่ นี่ครับ พุ้นนะ ย่างอ้อมเบิดมื้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ลูกมันก็มีนะครับ พุ้นน่ะ ตัวน้อยๆ อยู่พุ้น ลูกหมูตัวน้อย เห็นบ่น้อ นะ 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 ลูกหมูตัวน้อยครับ นี่ คอกหมูครับ มื้อนี้มาอยู่คอกหมู มาเล่นนำหมูมื้อนี้ มาถางหญ้าให้คอกหมู พุ้นนะ อันนี้ก็เป็นน้ำขี้ตม เล่นขี้ตมมันฮ้อนตั๊ว เฮ็ดบ่อให้มัน บ่อขี้ตม หมูน้อยหมูใหญ่ครับอยู่นี่ เบิ่งแข้วหมูตัวนี้ เบิ่งแข้วหมูตัวนี้ นี่อะ พุ้นนะ เบิ่งแข้วมัน เบิ่งแข้วมัน เห็นบ่น้อล่ะ เนี่ย เนี่ย เลี้ยงหมูครับ เลี้ยงหมู นี่ มีก็ประมาณพุ้นละ 10 ตัว 10 ตัว 10 กว่าตัวนี่แหละครับ หมูอยู่นี่ พุ้นนะ ไปแล้ว อูด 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 มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง อูด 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 ไปแล้ว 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 นี่ หมูตัวแม่ครับ ตัวผู้ก็มี ไปแล้ว ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องใหม่ผมแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ